เอ๊ะ
ฉันประทับใจในแก
เออ Secret Agent
มากๆเลย
เอ๊ะอย่าบอกนะว่าไอ้พวกนี้อีกแล้วฮะ
หน่อยแน่แกเอาเลเซอร์ไปกินเฮ้ยมึงเปิดประตู
ดูสิมันรอดมา อือฮะอุ้ยมึงโทรเหรอวันนี้เออกูปิดแม่งเลย เปิดปิดเปิดค่ะเปิดค่ะเออปิดประตูเปิดเอ้ยเปิดเปิดปิด
เปิดค่ะ ปิดค่ะ
เปิดปิดค่ะ เออเออกูหนีก่อนเอาไอ้เหี้ยนี่หืม มึงแฮกเหรอกูคามือก็ได้แล้วนี่ปิดไอ้เหี้ยมึงแฮกด้วยควาย
ใช้งานค่ะ เข้ามาสิ
ไอ้เหี้ยนี่ งั้นมึงเจอกู เอาเลเซอร์ไปกิน เอ๊ะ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 
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่
อีโอ้
อี
เอ้ยไม่อ้อ
เฮ้ย ผัก ค่อนไม่เงยไปไป
อ้ออ้ออ้อ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยอือหือกูนักโทรนะเว้ยไอ้เหี้ย
เยอะเออเออไม่อ้อ
มึงออกไปหน่อยดิ ไอ้ควายอ้อไอ้เหี้ย
ไม่
ออกไปหน่อยสิ
ช่วยด้วย
โม่
ตาย
ไอ้สัส เฮ้ยกูได้เวลาละฮะคามูวีเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไทยไทยลองคาเมล่าทางทีวีแมนไซเสร็จมึงเอาเราความยิงแล้วก็ปั้น
แล้วไว้ควายมึงเอาควันมานี่โอ้ เหี้ย
ไปสู้กัน
มึงเอาขามูกูไปหมดเลยไอ้เหี้ย
แกคิดแกจะหนีรอดแล้วเอาลำแสงสีขาวไปกินแล้วก็รับรอง
โอ้ยไอ้เหี้ยแสบตาไอ้ควายโอ้ย อ่ามึงกูหนีก่อนไรควาย
ว่า
หือ
เอา
ไม่ได้หนีหรอกฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนถอย
ถอยถอยไม่ได้ต่อยซะหน่อยควายโง่เหี้ย
ทุกคนทุกคนทุกคนถอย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 ทุกคนถอย เอ๊ะเอ๊ะแกเจอของจริงแน่
ไอ้เหี้ยแม่งจริงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตายไปซะ ไอ้ควายตายไปซะ แกตาย
จะตายมาแล้ว
ไป
เอาไอ้ตัวปัญหาตัวนี้เหรอ
ไม่นะไอ้เหี้ยเลเซอร์
งั้นแกเจอนี่ฉันลงคนฉันไม่ได้หรอก แกหลงคนฉันไม่ได้หรอก
แต่
อ่ะ เออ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 ไอ้โจชั่ว เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้สัสไอ้กู
เฮ้ย ออกไปออกไปออกไป กูเจ็บตัวหมดเลย
ฉันเชื่อที่คลานน้องคาเมล่าวูแมน
ที่วูแมนที่นี่ให้ลูก แกเจอดีแน่ฉันไปก่อนละฉันเบื่อที่สุดแล้วเออเออเออโอ้ชิบหาย
โอ้ เอ๊ะพวกมึงเอา
สักเลยจับ เอาแกมานี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเผากูเหรอ
งั้นฉันขอเผาแกหน่อยซิว่าเป็นไงบ้างเป็นสบายดีไหม
เออเออเอออย่าเพิ่งผลักกูเลย
เอาไปเอ้ย มึงเจอหน้าโทรไปเอาไปสติสปิเกอร์แมนไป
เออฉันขอโทษนะฉันจะไปเข้าบ้าน
เสร็จกูแน่
เออให้อภัยผมได้ไหม
งั้นแกโดนเอ๊ะฉันแข็งตอนนี้นายสิงฉันนายวางแผนเพื่ออะไร
ได้ไหม ได้ไหม เออฉันขอโทษฉันวางแผน
ฮะงั้นกระแทกกระแทกกระแทกไปตายไปเลยตายไปเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออฉันไม่อยากจะตายไปเลยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นเจ็บเจ็บเจ็บเจ็
ฉันซื้อมาม่าให้กินเฮ้ย
บ